หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับพญานาคจากแม่น้ำโขงนะครับ ลอย <laughs> ว่ายแหวกว่ายมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พญานาค เก้าเสียนบ่หือนี่หือ เก้าเสียนไม่ซื้อพร้อมอยู่บ่สองตัวนี่หือ กำลังโผล่จากน้ำ น้ำยังก็หือ นะครับนี่นะครับเด้อโยมที่ทำพญานาคถวายพระเดชพระคุณหลวงตาจากบ้านไทยสบายเด้อเนาะนี่เนาะผู้นี้อยู่ไทยสบายเนาะโยมเมียเนาะ บ้านนี้บ้านหาดแพงนะครับ บ้านหาดแพงกับบ้านไทยสบายบ้านหยังเนี่ยก็ บ้านนางอ บ้านนานอนนะครับ เด้อผู้ใดใครก็ตามนะครับอยากเห็นพญานาคที่งามที่สุดให้มาดูที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับโยมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ โอ้นี่ช่างฝีมือเอก โยมพอซื้อว่าจังไดนี่เว้าออกซื้อให้ฟังได้นี่มา เพิ่นซื้อว่าจังไดก็หือ
โคเศร้าง่ายๆครับ
พอเกาะบ่ พอโกะเนาะ นะครับตัวจริงเสียงจริงแล้วนะครับเนี่ยนี่นะครับนี่ผู้ทำด้วยกันนะครับนี่ ผู้ใดเป็นหัวหน้าล่ะนี่หือนี่หือ นี่บ่หัวหน้านี่เนาะ เด้อนะครับนี่แม่กรกับพ่อโกะเตรียม นะครับทำถวายพระเดชพระคุณหลวงตาทุกปีทุกปีนะครับ เด้ออานิสงส์ถวายพญานาคขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาร่ำรวยร่ำรวยเด้อ <laughs> อัน ยังค้างหลายอยู่หลวงตานะครับงานหลายอย่างนะครับลงปลาก็ยังไม่ได้ลงเฟซเลยนะครับ ปล่อยปลามาเมื่อตะกี้นี้นะครับเนี่ยเด้อ ญาติธรรมของพระเดชพระคุณหลวงตาจากนครพนมนะครับ ตั้งอกตั้งใจทำพญานาคนะครับ ไม่ใช่งานง่ายๆนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับนั่งจนหลังงอเลยนะครับเนี่ย นะครับแต่ละคน <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตามาอนุโมทนานะครับญาติโยมที่ตั้งใจ นะครับทำพญานาคถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ บ่เมื่อยดอกเตี้ยคันได้เล่นใบตองนี่บ่เมื่อยดอกเตี้ย <laughs> โอ้ยไม่ใช่งานง่ายๆนะครับเนี่ย เด้อมาแต่ไกลนะครับ ผู้ใดใครก็ตามมีฝีมือนะครับมาช่วยด้วยก็ดีนะครับเนี่ย โยมเขาตั้งใจทำถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับทุกปีทุกปีนะครับ สิบเก้าตุลาคมนะครับ บางปีก็เป็น แต่ว่าปีนี้ไม่ให้นั่งนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ทำพญานาคบูชาเฉยๆนะครับ พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับเรียนธรรมเก้าประโยคก็มาให้กำลังใจแก่ญาติโยมนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ใครให้กำลังใจกันแน่นะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะโอ้ยเดี๋ยว ใกล้สิสันเพี้ยนจะสิบนสันเพี้ยนแล้วจะสิมาทายอีกทีนึงเด้อเอาสาธุสาธุ